สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยายวอนช่วยหลังถูกสวมสิทธิ์เราชนะเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 64 ที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่ 19/1 หมู่ที่ 2 ตำบลเขาช่างงม อำเภอโพธาราม พบกับนางเบี่ยงทองเกิดอายุ 84 ปี และนางสาวทิติมาทองเกิดหลานสาวอายุ 26 ปี โดยให้ข้อมูลว่าตนได้ลงทะเบียนโครงการเราชนะให้นางเบี่ยงผู้เป็นย่าและได้รับสิทธิเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 64 เป็นจำนวนเงิน 7,000 บาท โดยต้องใช้บัตรประชาชนทุกครั้งที่ใช้สิทธิเราชนะ เนื่องจากไม่มีสมาร์ทโฟน ต่อมาได้นำบัตรของย่าไปใช้สิทธิซื้อสินค้ามาใช้ แต่พบว่ามีการใช้สิทธิซื้อสินค้าไปก่อนหน้านี้ ตนจึงไปขอตรวจสอบกับทางธนาคารกรุงไทยสาขาโพธาราม เพื่อขอตรวจสอบข้อมูลในโครงการเราชนะ กระทั่งทราบว่ามีการใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าที่ร้านเจ๊เอกเลขที่ 39 หมู่ที่ 3 ตำบลดอนกำยาน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ไปเมื่อวันที่ 14 เมษายน 64 เป็นเงิน 2,000 บาท วันที่ 15 เมษายน 64 เป็นเงิน 1,000 บาท และวันที่ 30 เมษายน 64 เป็นเงินอีก 897 บาท รวมเป็นเงิน 3,897 บาท จึงเชื่อว่าเป็นพวกมิจฉาชีพมาสวมสิทธิ์แอบใช้เงินที่รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน นางสาวทิติมาเล่าอีกว่า ต่อมาตนได้ติดต่อไปที่นายณภัทรพันแตงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลดอนกำยานและทราบว่าร้านเจ๊เอกไม่ได้เปิดเป็นร้านค้า และทางผู้ใหญ่บ้านยังได้รับแจ้งว่ายังมีอีกหลายคนที่ถูกแอบใช้สิทธิ์แบบนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ โดยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีมีผู้ที่ถูกแอบใช้สิทธิ์มากกว่า 50 ราย เป็นชาวอำเภอสวนผึ้ง 3 ราย อำเภอปากท่ออีกประมาณ 50 ราย และจังหวัดนนทบุรี 1 ราย จังหวัดสงขลา 1 ราย แต่รายที่จังหวัดสงขลาได้เงินกลับคืนไปแล้ว เพราะเขาเดินทางมาติดต่อเองจึงได้เงินกลับไป จนวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาตนจึงตัดสินใจพาญาติเดินทางไปที่ร้านเจ๊เอกเพื่อสอบถามแต่ไม่พบเจ้าตัว โดยทางญาติอ้างว่าไม่อยู่ไปต่างจังหวัด แต่ตนได้ชื่อนามสกุลจริงมาจึงนำไปตรวจสอบพบว่ามีตัวตนอยู่จริงและพบประวัติก่อเหตุแบบนี้หลายครั้ง ต่อมานางสาวทิติมาจึงได้เดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเขาดิน เพื่อติดตามตัวคนร้ายที่แอบมาใช้สิทธิ์โครงการเราชนะของคุณย่า แต่ทางตำรวจได้ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอพร้อมตนได้พยายามแจ้งหลายหน่วยงานให้ช่วยเหลือแต่ไร้ผล จนตอนนี้ตนกับคุณย่าไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร แม้เงินจะไม่มากแต่ตนอยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับโครงการรัฐบาลว่ายังมีพวกมิจฉาชีพมาสวมสิทธิ์ จึงอยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยตรวจสอบ ว่าโครงการนี้มีช่องโหว่ตรงไหน จึงทำให้พวกมิจฉาชีพสามารถเอาข้อมูลบัตรประชาชนคนอื่นไปใช้ได้ โดยที่เจ้าของไม่รู้ และทั้งที่บัตรประชาชนและรหัสนั้นอยู่กับผู้ถือสิทธิ ซึ่งตนอยากจะฝากถึงคนที่โดนอย่างคุณย่าของตน อย่าชะล่าใจว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยากให้ออกมารวมตัวกัน เพื่อดำเนินคดีเอาคนโกงมาติดคุกให้ได้ เพราะถือเป็นภัยสังคมอย่างมาก ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบพบว่าเจ๊เอกเป็นสาวประเภท 2 และเป็นคนในหมู่ที่ 3 ตำบลดอนกำยานจริง แต่ไม่มีร้านค้าตามที่ได้แจ้งลงทะเบียนกับโครงการเราชนะไว้กับธนาคาร ซึ่งมีการก่อเหตุแอบใช้สิทธิ์โครงการเราชนะหลายรายแล้ว โดยจะเลือกผู้สูงอายุที่อยู่ต่างจังหวัด เรื่องนี้ผู้เกี่ยวข้องควรจะเร่งดำเนินการตรวจสอบอย่างเร่งด่วน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ